อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้รบกวนที่เศร้าเลย
ค่ะ มีโค้งสุดท้ายบ่คะอาจารย์
ครับครับย้ำตัวสุดท้าย
ค่ะ โค้งสุดท้าย อาจารย์เป็นเลขความฝันหรือเลขทำพิธีค่ะ
เด็กคำวิธีตัวเก้านั่นล่ะแต่ให้เด่นไปอันตัวเก้านั่นล่ะบอกแล้วก็ที่ร่องไว้สามหาง
ค่ะ
เด่นหา28ตัวเก้านั่นแหละ
528
ครับ เด่นสุดก็คือ28
แล้วก็สิตัด 52 58 28
ตัวกันก็คืออัน27กับ29เด้อ
กัน 27 29
แล้วก็21กวนมาล่างนะกันไว้เถอะ
21
ครับ เด่นสุดก็คือ28นั่นแหละ28 28 25 2 58เนี่ยมันตัวร่องไว้เป็นตัวเด่นสุดก็คือ28ไปบนล่างนั่นแหละ
ไปกลับบนล่าง
ครับ ข้างล่างเน้นสุดก็คืออัน21เด้อ
ที่เป็น27 29 21นี่เป็นล่างมันป่ะคะอาจารย์
ครับครับ เน้นล่างไว้
อ๋อ ล่าง ล่าง สรุปว่าแนวทางของอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 เลข 3 โตมี 528 เลข 2 โต 52 58 เน้นสุดคือ 28 ชุดกันชุดล่างนี่เป็น 27 29 21 ทั้งหมดทั้งมวลนี่ต้องไปกลับบนล่างตรงกันบ่คะอาจารย์
ตรงอยู่ครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ อาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นก็ ให้มาเป็นแนวทางนะคะ กลัวพ่อแม่พี่น้อง FC ลืมนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ่งอยู่ในไลน์อีกรอบนะคะ เพิ่นจะทำวันพระที่ผ่านมานะคะ แต่ละงวดนี้ทำครั้งเดียวม้วนเดียวจบนะคะเนี่ยนะคะ บางท่านบางคนอาจจะมองเห็นคนละตัวนะคะ เบิ่งบ่คือกันนะคะ นะคะ อยู่ในขันน้ำมนต์เป็นแบบนี้นะคะ ตามสายตานนทิยาเห็นเป็น528นะคะ แต่ว่าข้างล่างนี่ มันก็มองในหลายมุมนะคะคล้ายเลข21หรือเลข41นะคะ แต่ว่าเลขชัดๆที่นี่คือ528นะคะ เลขทำวิธีนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นหลายก็นี่ก็คอมเมนต์นะคะ ตามสายตานนทิยาเห็นเป็น528ตัดได้52 58 28นะคะ แต่ว่าจุดถูกข้างล่างนี่เพิ่นว่าค่าย21นะคะ21หรือ27 29นะคะ สรุปนะคะ แนวทางของอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะคะ เพิ่นก็ให้เน้น528 52 58 28 นะคะ เน้นสุดๆคือ 28 นะคะสำหรับชุดล่างคือแถวล่างนี่คือ 27 29 21 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายนะคะมื้อนี้ก็ได้อยู่บ้านพ่อบ่ได้ไปหาปลาบ่คะ
บ่ ไปหน้าหนตะมาไปเจ็บโบนฟื้นนั่นไม่กระเดาตัดออกยืนนั่นเลยเอามาไว้ตอนนี้เขา เราเยซอยไว้
คนขยันเนาะบ่เคยอยู่ซื่อๆ
มันงำเขาไว้ล่ะเจียนออกหน่อยถึงต้น เชียงคูน ต้นหมากดักดำต้นกระเดา
พอเห็นหน้าวานหรือหน้าหยังค่ะ
มีต้น มีตะวันกะวัน ตะหนีมานี่ แต่พัดปรับหน้าไม่ตะวันอย่างเดียวเพราะว่า
ได้หลายบ่
ฮะ
หน้าวานได้เขาหลายส่ำหน้าดำบ่
โอ้ยมันก็ได้ว่ามัน
บ่ได้แตกต่างกันเลยเนาะ
บ่ ได้ ไว้ได้หลายกว่าพุ่นแล้ว
เอา
มันบ่มีหญ้าแม่เฮ็ดได้แม่มีน้ำแล้วก็บ่มีหญ้าแล้วก็มึงบ่งามก็ปุ๋ยใส่มันสิอดอยู่ติ น้ำบ่ขาดจักเที่ยเนาะจนได้เป้งถิ่มแม่น้ำแม่
จ้า แล้วมื้อนี้ได้ไปหาปลาซิวบ่
บ่ได้ไป ไปหน้ามากกัน มากินข้าวก็นอนเบิ่งข่าวอยู่ในเฮียนน่ะ
จ้า
เปิดพัดลม
โค้งสุดท้ายคือได้ยินข่าวว่าฝันไปนำหาพวกหนูอยู่เฮียนแป้งบ่บ้านนี่
เออไปเนี่ยเมาเหล้าเล่นเบี้ยย่าย
เออ
<laughs> ว่าบ่อยู่ว่า ไปแป้งไป
ฝันว่าจังไดพ่อ
คำใหญ่
อ๋อไปน้องวาน้องวา
ไปอันไปขอนแก่น มัน บ่ได้ฝันดอกกันคือจากไปแวะเด่นน้ำย่ายซื้อไปถามข่าว
จ้า
นึกว่าได้เลขเด็ด
ซื่อๆบ่ได้ก็บ่เปลี่ยนแปลงได้บ่พื้นเรียกได้ล่ะ
ได้โตได้โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายก็ บอกพี่น้อง FC เพิ่นคือเก่าล่ะวิ่งหกคือเก่าล่ะเป็นหยังก็มันเป็นรถ ลงคลิปไปเลย67 60ตัวเก่าล่ะบนล่าง
ๆผู้ใดก็มาเปิดเพลงค่ะแต่มัน
เขาก็ออกเด็ก นั่นล่ะ ยืนยันตัวเก่าล่ะ ซื้อบ่ซื้อกัน
67 60วิ่ง6บนล่าง
อัน มัน67ข้างบนเด้60ข้างล่างเด้
อ๋อ 67 บน
มันยัง
แยกบนแยกล่างเนาะ
บ่ได้คูณยากเด้
60 ล่าง
นะ
อัน จำแนกออกให้แล้วไหมแยกออกให้แล้วไหม ถึงว่าให้กลับ กันผู้มักจับเดียวนี่อยู่ทางนำบท ผู้คนมีเงินเพียงวางสั้นมันเรียกบ่หลายตัว
67บน60ล่างยืนยันคำเดิมไม่เปลี่ยนแปลงผู้ใดมักวิ่งมักแลนแลนเร็วๆนี่คือ6วิ่ง6บนล่าง
ตัดสินใจล้นแล้ว
แยกให้แล้วได้อพี่น้อง
คือว่าสิมา
ทั้งหมดทั้งมวลนี่ให้กลับบ่พ่อ
บ่
ไม่ต้องกลับอีกต่างหาก
ตัวเดียวเรามันจังได้แขน
ป้าพอสายยืนยันคำเดียวใจเดียวรักเดียวบ่
6 หลัก
ซื้อ
10
เปลี่ยนแปลง
ลอตเตอรี่ไปงวดนี้จ้ะ
แท้ๆว่าสิไปซื้ออันลงไทยว่า467เด้ เห็นแต่
467ถ้าสามตัวจะซื้อ 467
ถ้า ข้างบนนี่ 467
ก็ยังนนทยายังบอกเดี๋ยว3ตัวมีจิพ่อก็ยังบอกว่า467เลขตัวนี้มันเคยออกมันงามอยู่
เอา 467 467
เขาก็เปิดเขาข้อสั่ง
ใช่ก่อสร้างใช่ไหม
เอาเป็นข้อสั่งใช่พ่อ
ข้อสั่งนี่เขาเห็นมองจอดรถเขาบอกยัด
3 ตัว467เลข2ตัว67บน60ล่างเด้อค่ะทั้งหมดทั้งมวลพอสายว่าไม่ต้องกลับนะคะ
อ๋อ
มีซ้ำนี่ล่ะ
มีซ้ำนี่บ่หลายอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้อัน เขาเจ้าเปิดเพลงนะคะ ให้ FC โชคดีแนวทางของพอสายเด้อค่ะ
โชคดีกันทุกคนเด้อ
สิฟ้าวไปหาปลาซิวมันบ่
ว่าจังอยากไปลงน้ำนี่ละนี่ขึ้นไปโคกไปจอบปลา
แม
อ่างหินนี่
่
มันฮ้อน คันหนาวพอบ่มัน
เล่นน้ำมัน
ใช่พอสายเด้อพี่น้อง
ไปเหรียญน้ำมันก็ไม่แห้งใจเนาะที่ว่านั่งอูดูอยู่พออยู่เป็นแล้วมันฮ้อน
คนขยันพี่น้อง
ให้บน 67
หลุยก็ได้แฟนขยันเถอะนะ
60 ล่างพี่น้องสามตัว
FC สวัสดีกับแนวทาง
บ่จะอยู่ได้จ้ะ
พี่น้องเด้อ
ของพ่อสายนะคะ
แคปหน้าจอไว้พี่น้องไปเปรียบเทียบหลายจากหลายๆสำนักเด้อพี่น้อง
FC โชคดีน้ำเด้อ
โชคดีหรอก โชคดีมันทุกคนล่ะ คันมัน เป็นคือจังมันเคยเป็นมานี่ คือว่าสิเข้าอยู่เรารอบนี้
บนหาง บนหางเดียวล่างหางเดียวเลยเนาะ
เออแยกพิจว่ามันหกมาบนเรื่องราง
บ่ได้หลายตัว
พ่อก็ว่าบ่แปลกเด้แต่ซีมันก็ยังมาทั้งล่างทั้งบนเนาะนนทยาเนาะวายเก้าจีบนบาดหาจีล้างมันก็บ่แปลกกันก็เป็นไปได้
จ้า
แม่น
50
เอาให้ FC สวัสดีกันแนวทาง
เออโชคดีกันทุกคนเด้อ FC เอ้ยพี่น้อง
อ่อนคักแท้ยาย